ได้เดี๋ยวไปฟ้องพี่บีแล้วกันโดนได้แสนจัดให้มา
เฮ้ย
โอ้พี่ต่องโคตรยามเลย up skill หนึ่งเกินไปเปล่าพี่
เอาเอาเอา
นอนยังครับเมื่อคืนฝันดีครับพี่ต๋อง
เย็ด
ฝันดีครับพี่
โอ้ยเกือบตาย
ไม่ตายเหรอครับ
โอ้ย
แล้วเราต้องไม่อ่อนข้อไว้
แล้วทำไมอ่อนคอเว้ย
ฝันดีครับพี่
โคตรแรง โอ้โหอย่างแม่นเลย โอ
ฝัน้ดีครับพี่
ยทำไมแรงจังอะ
ฝันดีครับพี่
ก็เลยยังชอบเลย
ว่าละ เล่น Elsu ไม่เป็น
เออ
อย่าลืมส่งเฟซสาวให้ผมด้วยนะถ้าผมชนะนะ
จัดไป เอา
ห้าตัวได้ครับ
ห้าตัว
ได้ครับ
ห้าตัว Elsu นะครับ
For the tribe.
ปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกตินี่ใช้อะไรหัวร้อน
ปกติผมใช้ flicker ครับ
แล้ว rune นี้ใช้ rune อะไรคิดสิบหกเหรอ
ใช่ครับชีสิบหกครับ ได้ลงชีสิบหกครับ
โอเค
ไม่ลองถามหรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีทุกคน
เล่นมาหรือเปล่าลองถามไหมอ่ะ
เอา ไม่ได้หลอกถามก็ถามก็ไม่ไม่รู้ไงไม่เคยเล่น
Unpunished.
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเบา
โอ้พี่เต่าโคตรยามเลย up skill หนึ่งเกินไปเปล่าพี่
เอาเอาเอา ไม่ไม่มันต้องอัพมันต้องอัพสองเปล่าไม่พี่อัพผิด
เล่น เฮ้เปิด เปิดแบบอย่างเดียวเลย โคตรตึง นี่แหละครับผมเคยเห็นอยู่ใน Pro League ไปดู Pro League มาชัวร์
เฮ้ยไม่ใช่
ไปดู Pro League มาชัวร์ up skill หนึ่ง
เออ
up skill สอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไปเปล่า
เกินไปเป้าอ่ะ ดูแข่ง เอ็น วี ซีเป้า
เนี่ย ไม่ไม่น่าใช่ เฮ้ย โอ้มีโดน ถามจริงโอ้
ไม่ครับน้อง อุ้ย
เป็นยังไงเน็ตเน็ตยังยังยังเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยกำลังดีอยู่เลยครับน่าจะแบบดูเชิงว่าเจอพี่ต่องต้องแบบเนี่ยดีๆอ่ะ
อ๋อ แล้วโอ
มันเจอ้พี่ต่องแบบนี้มันต้องใช้เน็ตดีอ่ะ
ยถ้า โอ้ย
ผมบอกให้แหละ
เน็ตไม่ดีก็พะแรงแล้วนะฮัลโหลเออเน็ตไม่ดีก็พะแรงเข้ามาแล้วฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยทุกคนนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อะไรครับเนี่ย
เธอน่ารักขนาดนี้จะให้เธอล้มข้นาดนี้
โอ ยเกินไป ฮัลโหล อะไรกันครับเนี่ย
นอนยังครับเมื่อคืนฝันดีครับพี่ต๋อง
อุ้ย
เฮ้
เย็ด
พี่ต๋องหลบเก่งวะ
เฮ้ย
ไปดูแข่งมาเปล่าถึงหลบเก่งขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดูแข่ง <laughs> ดูน้องแสนเล่นนี่แหละ <laughs> อุ้ย เล่นกันปะเฮ้ยเฮ้ย
ห้าตัวนะครับห้าตัวนะครับ
อุ้ยไม่โดนโอ้ยิงไม่โดนวะเย็ด
ต้องต้องไปบอกพี่บีแล้วว่าหนึ่งหนึ่ง Elsu ชนะแสนเซิร์ฟไปโม้เลย หนึ่งหนึ่ง Elsu บอกพี่ว่าไอ้แสนโดนโดนตบไปแล้วครับ
เฮ้ย
มาไปบอก
เอ้ย เกินเกิน
ผมจะเปลี่ยนห้อง
อุ้ย
ฝันดีครับพี่
ฝันดีครับ โอ้ยเกือบตาย
ไม่ตายเหรอครับ
โอ้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ยเกือบไปแล้วไงโอ้โห <laughs> เกือบไปแล้วไง เอ้ย
ผมเอาผมจัดแล้วนะห้าตัวแล้วนะผม ผมจัดเลยนะครับ เอาหยิบความเฉยอะ
โอ้ย โอ
ผมจัดเลยนะครับ
้ย
เราต้องไม่อ่อนข้อไว้เดี๋ยวแบบ
เรา เราต้องไม่อ่อนคอเว้ย
เราต้องไม่อ่อนข้อละตอนเนี้ยแค่จะไม่ออกมาจากบ้านเลย
โอ้โหดูดิ เราไม่ต้องอ่อนคอเว้ยโอ้ เอาเรื่อง
เราจะเดินใส่อย่างเดียวละขู่ในป้อมอย่างเดียวเลยห้าตัวผมพร้อมติด เดี๋ยวลูกแขนผมแบบ มันเป็นอะไรวะแสนมึงแพ้เมนปลาไหลได้ไง
เฮ้ย
ประมาณนี้แหละ ผมเอาจัดเลยนะผมเอาจริงแล้วนะ
หายไปแล้ว
ถือว่าเมื่อกี้ถือว่าฟาร์มของละ ฝันดีครับพี่
โอ้โห ฝันดีนะครับผม
สวัสดีครับพี่ชุย
<laughs> เรียบร้อย อะไรมันจะนิ่มขนาดนี้แล้วโอ้ไอเรานะไม่ใช่เขา
เออ
โอ้โหเขาออกรองเท้าก่อนแล้วเราออกรองเท้าตีไว้ไม่โอเลยอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
โคตรแรง ปึ๊บโอ้โหอย่างแม่นเลย โอ้โหเจ็บ โอ
สวัส้ดีครับพี่
ยทำไมแรงจังอะสามตัวแล้วนะ
แสนเอาแล้วนะ
สามตัวแล้วนะ สามตัวแล้วนะ
รอรอ เอาแสนเอาแล้วนะ
โอ้ย
เออ ผมเอาแล้วนะ
โอ้ไม่โดน
ผม อันนี้ครับพี่
โอ้ยโอ้ยยิงถอยหลังก็เลยยังชอบเลย
ว่าละ เล่น Elsu ไม่เป็น
เออ
ว่าละ Elsu มันต้องหัดนิดนึงนะครับเอาเอาปลาไหลได้ไหมล่ะ
อืม <laughs>
แก้มือปลาไหลได้ไหมล่ะ เล่น
โอ้โห
อันนี้ครับพี่
โคตรจะแรงเลยโอ้โห แรงจริง อืมดูดิ
ท่านนี้ครับพี่
โอ้โห
โอ้ my god
โอ้โหยิงทีครึ่งหลอดอ่ะ โอ้โหโหโห
พันดีผม เอาหลัง ผมว่าหลัง
เออ
พี่ต้องไม่สู้ผมหรอกไว้แก้มือวันหลังก็ได้
อืมน่าจะประมาณนั้น
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้อง
โดนยิงไม่พักเลย
พี่ต้องมาเล่นเนี้ยสูบมาเล่นกับผมไม่ได้เราเราต้องแบบหัดหัดเล่นนิดนึง
เออ เออ
เดี๋ยวทำถ่ายพี่ต้องพี่ต้องผมไม่ไหวละ
เออจะลงแล้วเหรอ
แก้มือมันอื่นนะครับพี่
โอเคโอเคได้ได้
โอเคฝันดีนะครับคืนนี้พี่ฝันดีนะครับ
โอเค โอเคครับครับผม
ฝันดีครับผม
ครับ ขอบคุณมาก <laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ได้ฝึกมาไง เออเห็นน้องก็แบบเน็ตมันไม่ดีลองดูว่าเผื่อแบบเน็ตไม่ดีเผื่อจะได้แบบยิงสักตัวบ้าง จะได้อันนี้บ้างที่ไหนได้
อะไรอ่ะพี่แพ้เหรอ
เน็ตไม่ดีก็สู้ไปเออแพ้ดิรออะไรอ่ะโหเก็บเออ
โอ้จบแล้ว
<laughs> มันไม่ได้ เออ